สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับรัตตี้แล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้าแล้ววันนี้ก็เราอยู่กันที่ฟอร์ดพระรามห้าค่ะ วันนี้อีกเช่นเคยค่ะ รัฐมาพร้อมกับโปรโมชั่นและข้อเสนอแนะดีๆนะคะ ของเดือนนี้มาแนะนำและนำเสนอลูกค้าทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่เจ้าตัวรถส่งมอบคันนี้ค่ะ EVEREST TITANIUM Plus สี่คูณสอง สิบ เอ ที ตัว Bi-Turbo ของเรานั่นเองค่ะสำหรับคันนี้เป็นรถส่งมอบของคุณลูกค้านะคะ มีโปรอะไรกันบ้างนะคะ มาดูค่ะสำหรับเดือนนี้เราจัดโปรให้ถึง สอง โปรจุกๆเลยค่ะ โปรที่ หนึ่ง ค่ะสำหรับลูกค้าที่เน้นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์เราจัดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้นานถึง สี่สิบแปด งวดเลย ตลอดสัญญาลูกค้าไม่ต้องเสียค่าดอกเบี้ยเลยนะคะ หรือโปรที่ สอง ค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมชุดแต่งเต็มหล่อๆรอบคันแบบนี้นะคะ นี่ ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วยังได้ดอกเบี้ยได้ชุดแต่งเต็มรอบคันอีก โอ้โหหล่อๆกันเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดค่ะ อยากใช้เงินออกรถน้อยๆ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามตรงนั้นได้ อยากเลือกชุดแต่งแบบไหนแจ้งได้เลยสำหรับชุดรถส่งมอบลูกค้าคันนี้นะคะ ลูกค้าเน้นเป็นตัวชุดแต่ง Victor ค่ะ อ่าหล่อๆแบบนี้กันเลยนะคะ พร้อมกับตัวกระจังหน้า Ford ค่ะ แบบมีไฟ สาม จุดนะคะ ซึ่งตัวกระจังหน้าลูกค้าสามารถเลือกสีได้เหมือนกันนะคะ พร้อมกับตัวอะคริลิกที่เพิ่มเข้ามาค่ะคำอักษรคำว่า EVEREST นะคะ ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูกันด้านข้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อดำเงา รับกับตัวชุดแต่งและก็ตัวรถด้วยค่ะ ตัดกันค่อนข้างหล่อเลยนะคะ พร้อมกับตัวไทเทเนียมพลัสขับสองคันนี้มาพร้อมกับตัวแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ เดิมๆจากโรงงานหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะจุดเด่นไฮไลท์ของคันนี้นอกจากตัวชุดแต่ง Victor แล้วก็จะมีตัวแรปดำหลังคาครึ่งคันให้ด้วยนะคะ ตัดกับสีขาวมากๆ หล่อเลยค่ะลูกค้า ซึ่งตัวแรปลูกค้าก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นดำเงาหรือดำด้านสำหรับคันนี้ลูกค้า request มาเป็นดำเงาค่ะหล่อๆแบบนี้กันเลย ต่อไปมาดูกันที่ด้านหลังของตัวรถนะคะ ตัวชุดแต่ง Victor ไม่ได้มาแค่กันชนหน้า แต่ว่าเขามีตัวสเกิร์ตท้ายมาให้ด้วย เป็นท่อคู่แบบนี้เลย นี่ค่ะ รับกับตัวรถหล่อๆแบบนี้เลย และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากแต่งหล่อๆแบบนี้ แล้วก็อยากได้โปรโมชั่นแบบนี้ สามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง ห้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด หรือว่าพบกันที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้าก็ได้นะคะ และที่สำคัญเน้นย้ำราคาอีกรอบนึง ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ